สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูวิธีการดองรากชูกันค่ะ วิธีการนี้ก็จะเป็นการเป่าเศษหญ้าอะไรแบบนี้ออกไปนะคะ เศษฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ลืมบอกค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราตากแห้งแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะคะ แห้งพอประมาณนี้ค่ะ โอเค วัตถุดิบของเราก็มีพริกป่นนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะมีเหล้าขาวด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็อันนี้เราจะไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไปซอยนะคะ ประมาณในรูปเลยนะ จากนั้นก็เติมน้ำ อ่า เติมเกลือลงไปได้เลยค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกเกลือนะคะ มีเกลือด้วยนะ โรยไปได้เลยค่ะ อันนี้คือไม่ได้ตวงเลยนะคะ ก็คือเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ พอดีที่บ้านชอบเค็มหน่อยนึงนะคะ ก็เลยขอเติมเพิ่มนิดนึง จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เราจะใช้น้ำตาลยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือว่าเกลืออะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตามนะ โรยไปได้เลยค่ะ ตามความต้องการเลยค่ะ ตามความชอบของตัวเองเลยนะ พอโรยน้ำตาลเสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ พอเติมพริกป่นลงไปแล้วสีดูน่ากินขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ว้าว น่ากินมากเลย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเติมเหล้าขาวลงไปได้เลยค่ะ พอปรุงเสร็จทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาขยำขยำให้เครื่องปรุงเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ ตามในคลิปเลยนะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ พอดีคลิปมันสั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาแพ็คใส่ภาชนะที่มีฝาปิดได้เลยค่ะ หรือว่าเป็นถุงก็ได้นะ แต่ว่าต้องปิดปากถุงให้สนิทเลยนะ อย่าให้มีอากาศเข้าออกได้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ